เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้ โตโยต้าสามห่วงครับทนหายห่วงรถบ้านเดิมๆเอาไปขี่ใช้งานข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย สีสันยังสวยครับสวยสะอาดบางๆยางดอกหนาๆเลยครับใช้ได้อีกยาวเครื่องดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กับราคามอไซค์ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดหก เครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นครับ กันแดดกันฝนเดินทางข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลยครับรถใช้งานราคาสุดคุ้มรุ่นนี้อึดทนด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ภายในยังสวยนะครับเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับ ช่วงล่างดีนิ่มนวล แอร์เย็นๆเพลงเพราะ เล่มคู่มือชุดโอนครบนะครับภาษีหกแปดนั่นเลยครับยันปีหน้าครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดยโสธรนะครับยโสธรสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดมากครับคานหน้าเดิมบางเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ